แหม ไปช้อปปิ้งที่ไหนมาเหรอจ๊ะทำไมถึงซื้อยี่ห้อนี้มา
ฉันใช้แบรนด์นี้ประจำอยู่แล้วอะ
ว่าฉันต้องทำยังไงถึงจะรวยแบบแก
ไปถามคนที่เพิ่งเคยรวยมันจะรู้อะไร
พี่ช่วยแนะนำผมหน่อยได้ไหมครับ
ของแบบนี้มันอยู่ที่ฝีมือ
ถ้าอย่างนั้นฉันขอเคล็ดลับหน่อยได้ไหมเฮีย
ผล ได้ข่าวว่าธุรกิจไปได้ดีเลยดิ ออกรถมาใหม่สวยเลยนะ
เพิ่งถอยมาใหม่เลย
<laughs>
แล้ว นี่ผ่อนกี่ปีเนี่ย
ไม่ได้ผ่อนค่ะ ซื้อสดเลย
ฮะโอ้โหเศรษฐกิจแบบนี้นี่กล้ามากเลยนะที่ซื้อรถเงินสดน่ะเป็นพี่อะนะพี่จะเก็บเงินสดเอาไว้ก่อน แน่ใจแค่ไหนว่าธุรกิจมันจะราบรื่นไปตลอดอ่ะ
ฝนยังพอมีเงินสำรองอยู่อะค่ะ เรื่องนี้ไม่มีปัญหาหรอกค่ะ
แหมอย่าอวดเก่งไปหน่อยเลยฝนไม่มีธุรกิจที่ไหนมันราบรื่นร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
แล้วทำไมถึงซื้อรุ่นนี้อ่ะทำไมถึงไม่ซื้อตัวท็อป นี่ฝนเธอมาปรึกษาฉันได้นะถ้าไม่มีความรู้เรื่องนี้อ่ะ
ฟ้า แกเองเคยมีรถสักคันหรือไงถึงไปแนะนำเขาอ่ะ อีกอย่างเนี่ยฝนเขาเก่งจะตายเขาถึงได้ขยายธุรกิจได้มาไกลขนาดนี้ ผมว่าฝนเขาไม่ติดขัดเรื่องเงินหรอกครับพี่กรณ์
อืม พี่ก็แค่แนะนำเฉยๆ เห็นว่าเพิ่งเป็นเศรษฐีใหม่กลัวว่าจะบริหารอะไรไม่ดี <laughs> ก็ลองเอาคำที่พี่แนะนำเนี่ยไปปรับใช้ดูนะ
ค่ะ งั้นของฝนขอเหมือนเดิมนะคะ
โอเคได้จ้ะนั่งก่อนเลย
แหม ไปช้อปปิ้งที่ไหนมาเหรอจ๊ะใช้เงินเก่งจังเลยนะ
อ๋อ พอดีวันนี้วันหยุดอะก็เลยออกไปเที่ยวดูหน่อย
ขอดูหน่อยสิ อืม ทำไมถึงซื้อยี่ห้อนี้มาทั้งๆที่มันมีแบรนด์ที่ดีกว่านี้ตั้งเยอะแยะ
ฉันใช้แบรนด์นี้ประจำอยู่แล้วอะ
เธอเนี่ยนะมีเงินซะเปล่าแต่ว่าไม่มีรสนิยมเลย
ฉันก็ไม่ได้ติดแบรนด์หรืออะไรอะเน้นใช้งานมากกว่า
หรอเป็นคนรวยที่ taste ในการเลือกของนี่แย่มากเลยนะถ้าเป็นฉันนะแล้วฉันรวยแบบเธออ่ะฉันไม่ซื้อของอะไรพวกนี้หรอกรู้สึกใช้แล้วก็ คันอ่ะ
เหรอ แล้วตอนนี้เธอมีเงินเท่าไหร่แล้วล่ะ
ฉันก็มีของฉันแล้วกันน่ะเสื้อผ้าที่ฉันใส่เครื่องสำอางที่ฉันมีก็ดีกว่าของเธอตั้งหลายเท่า
ฝน แกแนะนำฉันบ้างสิว่าฉันต้องทำยังไงถึงจะรวยแบบแก
อยากรู้จริงๆเหรอ สนใจเรื่องอะไรล่ะ เดี๋ยวฉันแนะนำให้
ก็
นี่ เรื่องแบบนี้นะ ไปถามคนที่เพิ่งเคยรวยมันจะรู้อะไรกันอยากรู้อะไรนะถามพี่นี่ถามพี่นี่พี่ผ่านมาหมดแล้วผ่านมาทุกสนามกว่าจะประสบความสำเร็จแบบวันนี้ได้มีทุกอย่างโดยไม่ต้องพึ่งใครนะโอ้โหหืดขึ้นคอ
นะครับพี่งั้นพี่ช่วยแนะนำผมหน่อยได้ไหมครับ
ของแบบนี้มันอยู่ที่ฝีมือถ้าอยากประสบความสำเร็จนะนะต้องวางแผนจัดการให้ดีมีทักษะอะไรนะงัดออกมาใช้ให้หมดอยากขึ้นยืนหัวแถวนะต้องกล้าสู้ใจต้องถึง
แล้วตกลงเป็นยังไงครับผมเห็นพี่พูดวกไปวนมาแต่ก็ไม่ได้บอกผมสักทีว่าตกลงผมต้องทำยังไง
ฮ่านี่กัน คนระดับเดียวกันเท่านั้นถึงจะเข้าใจในสิ่งที่พี่กำลังสื่อสาร ทึมๆแบบแกนะอีกสักพักแหละกว่าจะเข้าใจอ่ะ <laughs>
ถ้าอย่างนั้นฉันขอเคล็ดลับหน่อยได้ไหมเฮีย
ได้เดี๋ยวเฮียจะบอก
กูนี่อยากจะรู้จริงๆเลย เมื่อไหร่มึงจะใช้หนี้กูวะ ยืมเงินกูไปหลายเดือนแล้ว ดอกก็ไม่ใช้ ต้นก็ไม่จ่าย ยังมีหน้าเสือกไปสอนคนนู้นคนนี้ จะจ่ายเงินกูได้ยัง
เอ่อเฮียครับผมขอเวลาสักระยะหนึ่งได้ไหมอะพอดีช่วงนี้ขายไม่ค่อยดีเลย
ถ้าอย่างนั้นวันนี้มึงก็ต้องจ่ายดอกกูมาก่อน แล้วของกูอ่ะเอาเหมือนเดิมนะ กลับบ้าน
ก็ได้ครับ
ก็ได้อะไรของมึง
ใส่กล่องใช่ไหมครับ
ใส่ถุง
เออครับครับครับ
กัน นี่ แกมารับงานเพิ่มเหรอ
ใช่ ตอนนี้ฉันทำงานเสริมอะส่งอาหารแล้วก็ส่งของด้วย
ทำไมแกต้องมาทำงานที่มันลำบากด้วยเนี่ยทุกวันนี้แกวิ่งวินเหนื่อยไม่พออีกเหรอ
ฉันมีแรงบันดาลใจจากฝนเขาน่ะ ฉันเห็นเขาประสบความสำเร็จ ฉันก็อยากลองเป็นแบบนั้นบ้าง ก็เลยหางานทำมากกว่าหนึ่งงาน
โอ้โห จะไปเชื่ออะไรไอ้ฝนมัน มันก็หลอกขายฝันอวดรู้ไปอย่างนั้นแหละนี่คนรวยจริงเขาไม่มาสอนใครเขาหรอกนะเขาเก็บความรู้เอาไว้รวยคนเดียวต่างหาก
ฉันเห็นแกเองก็ไม่ได้รวยนะ แต่เที่ยวสอนคนอื่นเขาเก่งจังเลย ถ้าจะให้ฉันต้องรับฟังใครสักคนหนึ่งนะ ฉันขอฟังคนที่เขาประสบความสำเร็จ ดีกว่าไปฟังคนที่พูดอิจฉาคนอื่นไปเรื่อยแบบแก
ไอ้กันนี่แกหลอกด่าฉันเหรอ
ด่าหมามั้ง คุยกันอยู่สองคนเนี่ย
หืม แกสิเอมาอีบ้า
ตอนนี้ฉันลงหุ้นตัวนี้ไว้อะ ประเมินจากมูลค่าบริษัทอย่างที่แกสอนฉันมา ฉันได้กำไร สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ
อืมเก่งมากเลยดีแล้วมาถูกทาง
แล้วตอนนี้ฉันก็เริ่มศึกษาเรื่อง Affiliate ตะกร้าขายของอะไรพวกนี้ด้วย เดือนหนึ่งนี่ ฉันได้ค่าคอมหลายบาทเลยนะ
อืมดีใจนะเนี่ยที่ฉันแนะนำอะไรไปแล้วแกได้ใช้ประโยชน์จริงๆอ่ะ
ฉันคิดไม่ผิดเลยจริงๆนะ ที่มาขอคำปรึกษาคนเก่งๆแบบแกเนี่ย
ฉันชอบในความตั้งใจของแก สนใจมาทำงานกับฉันไหม
ฉันจะไปทำอะไรได้อะความรู้ฉันก็แค่งูงูปลาปลาเรียนจบก็แค่ม หก เองนะ
ก็เริ่มจากเป็น messenger รับส่งเอกสารในบริษัทฉันก่อนอยู่ใกล้ๆฉันฉันจะได้มีเวลาสอนอะไรให้แกมากขึ้นสนใจไหมล่ะ
สนใจสิ ฉันจะปล่อยโอกาสดีๆแบบนี้ไปได้ยังไงล่ะ
<laughs> ไหนดูสิ เออเนี่ยอันเนี้ยดีแล้วแล้วก็เดี๋ยวแกก็ค่อยๆค่อยๆเพิ่มค่อยๆขยับเอาก็ดูไทม์ไลน์เอาแล้วกันนะแล้วก็หรือถ้าแกสนใจตัวอื่น
ของผมกับฝนเอาเหมือนเดิมนะครับพี่กรณ์
โอ้โหเฮ้ย แต่งตัวดีไว้เฮ้ย นี่ไปเช่าชุดร้านไหนมาเนี่ย
ชุดทำงานผมเองครับ ตอนนี้ผมกลายเป็นผู้ช่วยของฝนเขาแล้ว
ไอ้ยะไอ้ฝน นี่แกไปขายฝันอะไรกันปะเนี่ยเพอเจอร์ใหญ่แล้วน่ะ
ขายฝันอะไรกันล่ะคะพี่กรณ์กันเขาทำงานดีจริงๆฝนก็ขยับตำแหน่งให้เขาตามความเหมาะสม
ตอนนี้กิจการของฝนขยายไปหลายสาขาแล้วนะพี่ และผมก็โชคดีที่ฝนเขาให้โอกาสผมได้แสดงฝีมือนะ
แหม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  เป็นเจ้าของกิจการตั้งหลายสาขาแล้วทำไมถึงยังมากินข้าวข้างทางแบบนี้ล่ะจ๊ะ
แล้วคนมีเงินมากินข้าวข้างทางไม่ได้เหรอ มันแปลกตรงไหน
อ้าว ก็ถ้าคนเขารวยจริงๆอ่ะเขาไม่มากินข้างทางแบบนี้หรอกเขาก็ไปกินในภัตตาคารในโรงแรมหรูๆอ่ะ แต่ก็ยังว่าละนะรสนิยมมันสอนกันไม่ได้ถ้าฉันเป็นคนรวยอ่ะฉันไม่มากินแบบนี้หรอก
แล้วตอนนี้แกรวยหรือยัง
แหมแกนี่ดูเชื่อฝนมากเลยนะ ฉันว่าที่ฝนหน้าดีแบบเนี้ยก็โชคช่วยมากกว่าฝีมือไม่เท่าไหร่หรอก
แล้วคนเก่งๆแบบพี่กรณ์เนี่ยทำไมถึงปล่อยให้ร้านเจ๊งได้ล่ะคะ ได้ข่าวว่าจะโดนยึดแล้วไม่ใช่หรอ
แกรู้ได้ไงว่าร้านจะเจ๊งอย่ามาพูดมั่วนะเว้ย
ก็พี่ประกาศเซ็งร้านไม่ใช่เหรอ แล้วพี่ก็คงไม่รู้สินะ ว่าคนที่จะซื้อร้านต่อจากพี่ คือฝน
ตรงนี้ฝนเห็นว่าทำเลดีอะค่ะ แต่น่าแปลกใจนะคะ ถ้าคนมีฝีมือหน่อยมาค้าขาย ไม่น่าจะไปไม่รอด
พี่เก่งนักไม่ใช่เหรอ บริหารร้านยังไงให้เจ๊งอ่ะ ขนาดร้านเล็กๆแบบเนี้ย พี่ยังดูแลไม่ได้เลย
ส่วนเธอเองอะนะ ขอบคุณนะที่สอนเรื่องรสนิยม แต่เก็บไว้สอนตัวเองดีกว่า
พวกแกสองคนเนี่ย ไม่ได้จนเพราะไม่มีเงินนะ แต่จนเพราะไม่มีความคิด ชอบอวดเก่งด้อยค่าคนอื่น สอนคนอื่นเก่ง ทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่ได้มีอะไรดีเท่าเขา แบบเนี้ย มันเรียกว่าพวกขี้อิจฉา
และที่ทุกวันนี้ฉันประสบความสำเร็จได้นะ ก็เพราะฉันเลือกที่จะเดิน โดยไม่สนเสียงหมาเห่าหมาหอนที่ไหน งั้นเอาไว้เจอกันวันที่ฝนมารับร้านนะคะ ไปกันเถอะกัน เราต้องไปคุยเรื่องธุรกิจกันอีก
อยากรวยเหมือนพวกมันจังเลยเว้ย
คนที่ดูถูกคนอื่น มักเป็นคนที่กลัวความสำเร็จของคนอื่นมากกว่าความล้มเหลวของตัวเอง ความรวยที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่ข้าวของที่โชว์ แต่อยู่ที่วินัย ความคิด และการไม่หยุดพัฒนา
แกจะมารับทำงานให้มันลำบากเอาใหม่ หืม ไอ้กันนี่นี่นี่แกหลอกด่าฉันเหรอ
เอาใหม่
<laughs>
ฉันอะไรนะ ฉันชอบในความตั้งใจของแก โอเค
อยากรู้อะไรนะทำไมไปถามไม่ใช่
แต่ว่าไม่มีรสนิยมเลย เอ้ยไม่ใช่